สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาส่งแม่ๆเข้านอนนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต แต่ถามว่ารักไหม เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันคงยังไม่มีใจตอบว่ารัก รักทุกคนนะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์ส่งแม่ๆเข้านอนนะคะ แม่ๆทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต แล้วอย่าลืมไปกดติดตามน้องนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่านะคะ ภาพบรรยากาศที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชค่ะ